สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สมาชิก เก่าและสมาชิกใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมอยู่ใน ขณะนี้นะครับ ก็ยินดีนะครับ ต้อนรับทุกท่านเลย นะครับ คลิปนี้ก็ เป็นการคำนวณ หาตัวเลข ดับบนนะครับ ดับทุกหลักนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรสองนะครับ เลขดับบนทุกหลักนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับที่เดินดีนะครับ แล้วก็เดินได้ถูกต้องนะครับ ดับมาตลอดนะครับ ถือว่าเป็นสูตรที่ดีมากในงวดที่แล้วก็ ดับนะครับ ก็ถูกต้องนะครับ เราก็เอามา คำนวณ หาเลขดับกันต่อไปนะครับ สูตรไหนที่เดินดีเดินถูกต้องนะครับ เราก็จะเอาสูตรนั้นมาคำนวณต่อนะครับ เหมือนกับสูตรสองนะครับ เลขดับทุกหลักนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็เลย จะต้องเอาไป คำนวณหา เพื่อจะเดินไปต่อนะครับ ในงวดต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับงวดที่ สำหรับ สูตรที่ไม่เข้านะครับ เราก็จะหยุดเอาไว้ก่อนนะครับ ก็จะหยุดเอาไว้พักเอาไว้นะครับ จะไม่เอามา คำนวณต่อนะครับ พักเอาไว้ก่อนนะครับ เราก็จะเอามาคำนวณสูตรที่ถูกต้องนะครับ สูตรก็มีทั้งถูก แล้วก็ไม่ถูกนะครับ เพราะว่าจะถูก ทุกสูตรเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ และก็จะ ผิดทุกสูตรมันก็เป็นไปไม่ได้ มันก็มีทั้งถูกทั้งผิด นะครับ มันเป็นเรื่อง ธรรมดานะครับ ก่อนที่เราจะไปคำนวณกันนะครับ ก็ มีคำแนะนำให้เพื่อนนิดนึงนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โดยใช้ข้อมูลจากสถิติและความน่าจะเป็นไปได้ในการหาตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ อ้าวลืมบอกไปเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับในช่อง หวยเด็ด เลขดังนะครับ ไม่ใช่ชื่อช่องหวยเด็ดเลขดังนะครับ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นช่อง หวยเด็ดอยากรู้ต้องดูนะครับ ก็ มีคอมเมนต์ที่ดีๆมา ให้ผมนะครับ ก็ได้เข้าไปอ่านดูนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคุณมานะนะครับ ซึ่ง คุณมานะได้คอมเมนต์ไว้ว่านะครับ เปลี่ยนจากหวยเด็ดเลขดังไปเป็นอย่างอื่น เพราะถ้าพิมพ์เป็นหวยเด็ดเลขดังใน YouTube มันจะ เป็นอาจารย์ที่ให้เลขทั่วๆไป ไม่เจอช่องของอาจารย์โดยตรง โอเคครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าผมก็ลองไป search ดูแล้วมันก็ไปเจอหวยเด็ดเลขดังหลายสำนักมากมายนะครับ ซึ่งมัน มันเยอะมากนะครับ ยังไงก็หาไม่เจอของผมแน่นอนนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นหวยเด็ด อยากรู้ต้องดูนะครับ ก็ลองไป search ดูใน YouTube จะเจอทันทีนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ พร้อมกันแล้วนะครับเราก็ไปดูสถิติ และการคำนวณตัวเลขไปพร้อมๆกันเลย นะครับ สำหรับสถิตินะครับ ก็ สิบเก้า งวดนะครับ ที่ผ่านมาด้วยนะครับก็ถูกต้องนะครับสำหรับเลขดับทุกหลักนะครับไม่ไม่ใช่ว่าแค่ดับแค่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับแต่ว่าดับทั้งสามหลักเลยนะครับถือว่าเป็นสูตรที่ดีมากเลยนะครับสิบเก้างวดติดต่อกันนะครับไม่มีงวดที่ผิด มาขั้นใดๆทั้งสิ้นนะครับถูกตลอดนะครับ สำหรับสูตรนี่ก็ไม่ยากนะครับเราก็เพียงแค่ใช้ หลักพันนะครับหลักพันของรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักพันนะครับ ก็ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับก็ใช้หลักพันนะครับ มาบวกด้วย เลขสามซึ่งเป็นเลขคงที่นะครับเราก็จะมาบวกด้วยเลขสามทุกครั้งนะครับ ได้เท่าไหร่ก็คือเลขดับ นะครับผมง่ายๆคิดไม่ยากแล้วก็ไม่ต้องไปปวดหัว ไป บวกกันมากมายเยอะแยะ ไม่รู้ว่าเลขอะไรเป็นอะไรนะครับเอานี้ง่ายๆเลยนะครับ ก็พยายามคิดหาสูตรง่ายๆมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับแล้วก็ได้เป็นแนวทาง ไป ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวเรามา คำนวณนะครับแล้วก็มาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็สำหรับสมาชิกใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาก็จะไม่เข้าใจนะครับสำหรับสมาชิกเก่าก็อาจจะเข้าใจแล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ผมก็จะอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับเลขดับบนดับทุกหลักนะครับ เป็นสูตรสองเลขดับก็คือเลขที่ไม่มานะครับ เลขที่ไม่มาเลขที่ไม่เข้า นะครับเลขที่ไม่มาใน สามตัวบนนะครับยังไงก็ไม่มานะครับนั่นคือเลขดับนะครับ อ่ะเรามา ดูกันเลยนะครับเราก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ผมจะบอกตัวเลขหลักพันแล้วก็บวกสามเลยนะครับ จะได้รวดเร็วนะครับ คลิปจะได้ไม่นานนะครับผม ห้า บวกสามได้แปดนะครับออกสอง สอง สามนะครับ แปดก็ดับนะครับไม่มานะครับไม่มาในสามตัวบนนะครับ ต่อไปครับ เจ็ดบวกสามได้สิบนะครับเอาเฉพาะศูนย์นะครับสำหรับสมาชิกใหม่อาจจะไม่เข้าใจนะครับเอาเฉพาะศูนย์นะครับ เลขที่ออกห้า สอง สองนะครับศูนย์ก็ดับนะครับคือไม่มาในสามตัวบนนะครับ ต่อไปครับสามบวกสามได้หกออกเก้า สอง สี่ หกก็ดับนะครับ เก้าบวกสาม นะครับได้สิบสองนะครับ ออกห้า สี่ หนึ่ง สองก็ดับนะครับ ศูนย์บวกสาม ได้สาม ออกเจ็ดเจ็ดสี่นะครับสามก็ดับนะครับอันนี้เริ่มวันศุกร์ที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วนะครับ ต่อไปครับหนึ่งบวกสามได้สี่นะครับเลขที่ออกสองสองเจ็ด สี่ก็ดับนะครับดับทุกหลักนะครับ เก้าบวกสามได้สิบสองนะครับ ออกสี่ศูนย์สาม สองก็ดับนะครับ หนึ่งบวกสามได้สี่ออกเก้าสามแปด สี่ดับถูกต้อง ห้าบวกสามได้แปดออกสี่สี่หก แปดดับ ถูกต้องครับ สามบวกสามได้หกออกศูนย์ เก้าห้า หกดับถูกต้อง อ่าต่อไปครับ อ่าถึงตรงไหนแล้วเอ่ย อ้าวหนึ่ง บวกสาม ได้สี่ ออก ห้าหกเจ็ด สี่ดับ หนึ่งบวกสามได้สี่ออกเก้าหกเจ็ด สี่ดับถูกต้องหกบวกสามได้เก้าออกสองห้าแปด เก้าดับถูกต้องเจ็ดบวกสามได้สิบ ออกสองแปดหก ศูนย์ดับถูกต้องสามบวกสามได้หกออกสามเก้าหนึ่ง หกดับถูกต้องเก้าบวกสามได้สิบสองออกแปดหนึ่งหนึ่ง สองก็ดับนะครับถูกต้อง ห้าบวกสามได้แปดออกเก้าเก้าเจ็ด แปดก็ดับนะครับถูกต้องครับ เก้าบวกสามได้สิบสอง นะครับออกศูนย์ สามแปด สองก็ดับนะครับดับทุกหลักดับหลักร้อยดับหลักสิบดับหลักหน่วยดับทุกหลักนะครับไม่มา ถูกต้องครับ สี่บวกสามได้เจ็ด นะครับสี่บวกสามได้เจ็ด สำหรับงวดที่เพิ่งออกไปนี้นะครับ ก็ออกแปดเก้าสามนะครับ ออกแปดเก้าสาม เจ็ดก็ดับนะครับ ดับนะครับคือเลขที่ไม่มานะครับคือเลขที่ ไม่มาในสามตัวบนนะครับ ไปดู งวดต่อไปครับงวดวันศุกร์ ที่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ยี่ นะครับงวดที่ยี่สิบนะครับ รางวัลที่หนึ่ง แปดสามเจ็ด แปดสามเจ็ด แปดเก้าสาม นะครับแปดสามเจ็ด แปดเก้าสาม ก็ นำเจ็ดหลักพันนะครับ มาบวกด้วยสาม เจ็ดบวกสามได้สิบก็ได้ศูนย์นะครับ อ่าก็มารอลุ้นมาคอยดูกันนะครับ วันศุกร์ที่สิบหกตุลาคม ศูนย์ดับ นะครับเราก็จะมา มาคอยลุ้นกัน นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบการคำนวณตัวเลขก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ไว้คอยติดตามเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับเพราะว่าผมยังมีอีก หลายคลิปมากเลยนะครับยังไงเพื่อนก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเพื่อนก็จะได้รู้ก่อนเลยนะครับแล้วก็จะได้เอาไปคำนวณดูนะครับสำหรับเพื่อนที่ชื่นชอบในการคิดคำนวณนะครับก็ลองไปคำนวณย้อนหลังดูได้นะครับ ว่ามันจริงไหมมันถูกต้องไหมนะครับที่ทำมานะครับลอง เอาไปทำดูนะครับเพื่อน อ่า ก็ ตัวเลขที่ได้นะครับ ไม่ได้หมายความว่า มันมันจะดับหรือเปล่าหรือยังไงนะครับมันก็มี งวดงวดนี้เจ็ดดับทุกหลักมันถูกแต่งวดต่อไปนี่มัน อาจจะไม่ถูกก็ได้หรืออาจจะถูกก็ได้นะครับ มันก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการคิดเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแค่สูตรนะครับเป็นเพียงหลักสถิติในการคิดคำนวณเท่านั้น นะครับเพื่อนๆ เราก็อย่าไปคิดว่ามันจะใช่ไหมนะครับอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับแต่สถิตินี่ที่ ยี่สิบงวดแล้วนะครับ มันก็ไม่ผิดเลยนะครับนายก็ เพื่อนๆต้องมีส, สตินะครับต้องมีสตินะครับต้องใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้ด้วยนะครับเพราะไม่มีอะไรแน่นอนอนาคต ไม่มีใครรู้ได้นะครับเพื่อนๆ ก็ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับอันนี้เลขดับศูนย์นะครับ คลิปหน้านี่ยังมีอีกหลายคลิปเดี๋ยวผมจะทยอยทยอย ทำคลิปลงมาให้เพื่อนได้ รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นี่ก็คงจะ จบเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อน โชคดีนะครับ มีความสุขกันทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ